สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเขียวกับสาวแตนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มากินอาหารแปลกๆพี่น้องบ่าวเขียวก็บ่เคยกินอีกพี่น้องเอ้ยอาหารอันนี้ เพิ่นเอิ้นว่า มาล่าพี่น้องเอ้ย ก็บ่าวเขียวก็ยังบ่เคยกิน เพิ่นว่าแซ่บแซ่บ อ้าวก่อนกินก็ เป็นกำลังใจให้บ่าวเขียวกับสาวแตนนะเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆแต่ละคลิปแต่ละคลิปบ่าวเขียวลงพี่น้องเอ้ย ถือว่า อุดหนุนบ่าวเขียวพี่น้องเอ้ย บ่าวเขียวก็ยังบ่มีรายได้พี่น้องเอ้ย ต้นทุนก็ยังต่ำอยู่ ก็ อยากเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนำพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาผักเฮาก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องผักสลัดก็มักแตงย่านพี่น้อง แตงกวา แล้วก็มี ถั่วพูพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเลย น้ำจิ้มกับพี่น้องนี่
ใช้มือเลยค่ะ
ใส่มือเลยเลย ลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะพี่น้อง
น้ำจิ้ม
แซ่บ บ่มีข้าวพี่น้องข้าวหมด เนาะ แซ่บคือเก่า แบบเนาะ
ไม่ได้
เผ็ดๆสักหน่อยพี่น้องอ่ะ จิ้มซีฟู้ดพี่น้องอ่ะ เพิ่นว่าแซ่บแซ่บพี่น้องอ่ะ ก็แซ่บคือเพิ่นว่าเลยพี่น้องเอ้ยลองไปซื้อกินเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ยังฮะ
หมู
ใส่หมูพี่น้องอ่ะ แซ่บ พี่น้องข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่เทิงเฮือนพี่น้อง ก็ได้ยินเสียงห่านคือเก่า 10 กว่าไม้พี่น้องเอ้ย อันนี้มันเป็นปลาหมึก น้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ด
เผ็ดแล้วพอแล้ว
เผ็ดๆหวานๆ เข้ากันเนาะ บรรยากาศกับเสียงรถเสียงหาน เอาไปมึงดูคักๆมึงดู สายกินพี่น้องเอ้ย สายกินต้องกิน อันนั้น เป็นหัวใจ หัวใจงัว ม้วนข้าวลำลังก็ได้เนาะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องห่อ แซ่บ เมนูแปลกๆสำหรับบ่าวเขียวเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับ
ไปแล้วบ่มีเขาเนาะ
เวลาบ่มีเขา
เขาซะ
ขายดีเลยพี่น้องอ่ะ รอคิวเอ้า บอกคิวไปที่คิวที่7พี่น้องอ่ะ เพิ่นตั้งห้านยังบ่แล้วซ้ำคน ล่มแล้วพี่น้องอ่ะ เพิ่นตั้งห้าน ประมาณ5 โมง บอกคิวไป3 โมงพี่น้องเอ้ยท่า บอกเที่ยวกันย่างเข้าตลาดอันสดก่อนแล้วก็ออกมาซื้อป้าเต็มแล้วบัดนี้ ย่างไปซื้อมักแตงแป๊บเดียวนะ ออกมานั้นเลี่ยนคิวไปแล้ว คนเดียวขาย
แม่นเลย ไปเข้าตลาดก่อนหมอจังซื้อ
เข้าตลาดก่อน ก็ยังไม่ได้ตั้งได้ไปหอด ไป3 โมงครึ่งพี่น้องเอ้ย มาหอดบ้านก็5 โมงกว่า เข้าทา
องค์การรอคอยอยู่
นี่เฮ้ยข้างใน เอาไหม
เบิก
ลองดูแซ่บเพื่อน
ลองดูก่อน
เจ้านี่แซ่บเพิ่นว่ะ
อืม จำชอบกัน
เผ็ดเนาะมาลาเนาะ ไม้ละ10 บาท เมาผักบัดนี้ บ่มีเขาเนาะพี่น้องเนาะเมาผักโลดแหละ
แซ่บกินกับผัก เผ็ด
ไส้กรอก เอามักสแตนเลย อร่อยหลายพี่น้องเลย ผักก็หมด แป้งก็หมดของกินก็หมดพี่น้องเอ้ย ของกินจะดอง <laughs> ของกินพี่น้อง อ้าว คนละลูก แบบนี้แล้วเพิ่นว่ามีพริกกินพริกพี่น้อง มีเกลือกินเกลือมีลูกชิ้นสองอันก็แบ่งกันคนละอัน
ถ้าบ่มีเกลือเด้
บ่มีเกลือก็บ่ต้องกิน <laughs> เอาพี่น้องเนาะ เอา เสร็จสิ้นภารกิจพี่น้อง จังได้ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวเขียวกับสแตนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บ่าวเขียวก็ยังบ่ทันมีรายได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะก็อยากมีรายได้คือหมู่คือคู่นั่นแหละพี่น้อง จังไดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่น้อง กดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้อง วันนี้ก็ บ่าวเขียวกับสาวแตนก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อโอกาสหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี